โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี เซิร์ฟเวอร์โกโจนะครับทุกคนก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์โกโจเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาเปิดนะทุกคนก็สำหรับอันนี้เป็นโปรโมชั่นล่าสุดเลยนะที่ผมไปเล่นมานะครับ ก็จะมีเป็นเติมเป็น ห้าสิบ บาทได้เซตห้าสิบหนึ่งเซตแล้วก็กาชาสองลูกนะครับ แล้วก็ประมาณนี้ถัดมานะครับจะเป็นอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะก็จะมีเซตหนึ่งร้อยห้าสิบเพิ่มเข้ามาเนาะแล้วก็กาชาห้าลูกนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นสามร้อยนั่นเองนะครับเป็นเซตสามร้อยหนึ่งเซตเซตหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซตแล้วก็เซตห้าสิบหกเซตนะครับกาชาอีกสิบลูกนะครับกาชาเนี่ยค่อนข้างที่จะเฟี้ยวผมบอกเลยเพราะว่าคือเขาทำมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปละกันผมเปิดให้ดูอยู่นะครับโอเคถัดมาก็น่าจะเป็นห้าร้อยนะห้าร้อยเนี่ยน่าจะได้ตัวละครป่ะเพราะว่าเห็นมันมีรูปตัวละครขึ้นมานะประมาณนี้ แล้วก็สูงสุดนะครับเป็นอ่าพันนะครับพันก็จะได้อ่าหัวฟักทองมาเป็นสุ่มตัวนะครับมีสามตัวผมสุ่มให้ดูด้วยคลิปเนี่ยเออแล้วก็สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นกาชานั่นเองนะเนี่ยที่ผมบอกว่าแม่งเท่ก็คือแป้งเป็นอย่างนี้แหละกาชาเข้าไปในเกมนะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็รอสุ่มของโปรโมชั่นโปรโมชั่นเนาะแล้วก็จะมีเป็นของ rare นะครับนะก็ประมาณนี้นะครับตัวละคร rare ปืนพก rare อะไรประมาณนี้แล้วแหละครับอืมสำหรับกาชานะครับโอเคแล้วก็สำหรับนี้จะเป็นแชร์สามกลุ่มนะครับแชร์สามกลุ่มจะได้รับรับห้าสิบ ซี พี นะครับสามารถนำไปเช่าตัวละครได้ได้สองวันนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยน่าจะ ดีอยู่นะทุกคนวิ่งสามสิบห้าถึกเก้า regen หกก็คือรีเลือดหกนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับไออันนี้น่าจะเป็นตัวเช่านะครับแล้วก็สำหรับอันนี้จะเป็นฟาร์มนั่นเองนะครับฟาร์มเนี่ยจะมีสองแบบนะก็คือแบบยิงกันไม่ตายก็คือ พี วี อี นะครับจะได้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ หินนะครับได้แค่หินนะแล้วก็ฟาร์มเซิร์ฟเวอร์ พี วี พี เนี่ยเหมือนมีหมีนำโชคอะเนี่ยไม่รู้คืออะไรนะเออ ผมก็งงเหมือนกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้มีสองแบบแต่ว่าแบบ พี วี พี เนี่ยจะได้หมีนำโชคนะเออ ผมก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะว่าผมไม่ได้ไปฟาร์มนะโอเคใครรู้บอกด้วยแล้วกันนะครับโอเคใครที่อยากเล่นก็ลิงก์กลุ่มด้านล่างนะครับ โอ้ย มาครับทุกคน เออ วิ่งใส่ตู้กาชา เฮ้ยเฟี้ยวเหมือนกันน่ะ เนี่ยสุ่มตัวละคร มีสามอันนะ แต่กูว่ากูได้สีม่วงแน่เลยว่ะดวงกูไม่ค่อยจะดีนะ นี่ไงกูว่าแล้วโอ้ย <laughs> ดวงมันดีเหลือเกิน <coughs> ไปสุ่มตู้มาทุกคน มีสี่สิบลูกนะครับ อืม อันไหนมันดีวะเนะ <laughs> ได้เรื่องอยู่ ถ้าได้นี้ก็ได้เรื่องอยู่นะ <laughs> หมัดธานอส โอเค ไปกันต่อครับ เฮ้ยเขียวแดงน่ะมันไม่เล่นไปอุ้ย เขียวแดงสามอันตัวไซส์หนึ่ง หมดละ เฮ้ยได้หัวไซมาครบนะครบนะ เขียวแดงสี่อันเลยวะ เยอะ เยอะจริง เราได้ของเยอะ
เฉลิมไม่มีเพื่อนพูดอีกแล้ว
เนาะ อ่าผมเปลี่ยนของมาดิไอ้เหี้ยเล่นปืนกงคงไม่ใช่ทางออกว่ะ
เฮ้ยบาบูนี่หนึ่งพันว่ะ
พี่ยิงเลยนะผมมาเก็บของให้พี่
พอเล่นพอเล่นพอเล่น
เฮ้ย สวัสดีครับรุ่นใหญ่สวัสดีครับรุ่นใหญ่ไปแล้วจ้า
เฮ้ยจะฟันกูดิโอ้ไม่ต้องเล่นหรอกไม่เล่นเอาไม่เล่นละ
ทางมีจากคานาเกะแล้ววะ
โอ้ยิงไม่โดน
มันตีกันสองตัว
ไม่ไหวเลยเฮีย
ตีกันสองตัวเลย
ตาย
โอ้
ไม่หิววะสั่งเซ็กันนี่ไม่หิว
โอ้ค่อยไหววะ
เฮ้ยมึงมึงมึงตีตัวดำสามร้อยนั้นไปดิ
เบอร์ ตีกูดิ
โหลตีไปดิตีเบอร์สิบหกไปดิ
ตีตีน้อง
สิบหกเหรอ
ไม่ได้เก็บทำเฮียอะไรหมดเลย
รับเลยรับเลยเพื่อนรับเลยสิบหกรับเลย
เออรับแล้วน้องชาย
ไปดิไปช่วยเพื่อนดิไปช่วยเพื่อนดิ
ครับน้องชาย โอ๊ย ไหวเปล่า ไหวเปล่า ไหวกูปะ
โหช่วยเพื่อนดิโหลช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไหวกูปะ
ร้อยห้าสิบตัว ยิงเข้าโซนเลย ร้อยห้าสิบตัวยิงตาย
ไอ้ขึ้นไปช่วยเพื่อนดิ
เฮ้ยบ้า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 
เพื่อนที่นี้ดู
เจ็บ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 
แล้วเป็นโง่เก็บของ
โอเค เดี๋ยวดูดนะ
พกอะไรวะโคตรแรง
เฮ้ยไอ้ที่มันจูเก่งจังวะ
พกอสุจิ เอ้ยขึ้นตึกเล็กแล้วขึ้นตึกเล็กแล้ว หลบไปตึกเล็กแล้ว
เก็บเลยแต่จะไม่มีของอ่ะ มีของนะใครมีของมาเก็บเนี่ย
หารับสามร้อยครับหาซื้อสามร้อย
มีพกขายมีพกขายมีพกอย่างแรง พกโคตรแรงโคตรรัว
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยมันพวกกันเปล่าวะ
หลังหลังหลังพี่หลัง
เจ็บแล้ว
เฮียออร่ากูมาแรงจัดที่นี่วิ่งหนีกู
เฮ้ย
ผมช่วยยิงพี่ช่วยยิง ไข่วะ
ไอ้เพื่อนจะตายเหรอ
สวนนี้สวนนี้สวนนี้ตายแน่ครับพี่เกียร์
มาช่วยเพื่อนดิ
ไอ้สัตว์กดตีนดีนั่งเกียยิงอยู่
มาดิเจ็บเจ็บ โอ้โหตก โดดไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
ตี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 
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไรใครที่เบ้า
สองแล้วสองแล้ว
เหี้ย มันผิวจังวะ มึงมาเนี่ยดิ
หนึ่งไอ้ห้าแล้วห้าแล้ว
หาที่เพิ่มเป็นสองคนครับ
โอ้
หวยยัดแม่ตัวโดดอย่างสูง
กระโดดสูงกด Enter F สี่ ครับกระโดดสูงกด Enter F สี่ เนี่ย
แล้วไม่พ่อมึงกดอ่ะ
เฮ้ย
โคตรเออ
แต่ก็รุนแรงจัด ไอ้เหี้ยใส่กล้ามันน่าจะ ตาย มันน่าจะสิบนัดไม่ใช่สองนัดอะ
เอ้ยมีพกหาแรงใส่ตามมาเล่นเซตหนึ่งครับ
เอาดิตาย เรียบร้อยครับ
รอครับมีพกหาแรกใส่ตามมาเซตหนึ่งครับ
กูยัดไปดิ
ไปตึกเลยแล้ว
ครับขายสามร้อย
ตาย
ไอ้เชฟขอพกได้สามร้อยเซตได้ไหม
ฮะ
ไปนู่นแล้วเหรอ
ไม่เอาพกมันก็เข้าคืนสามร้อยแหละ
ไม่เท่าครับ
เท่าครับถามแล้ว
ชุดพกชุดนึงดีกว่า
รับสามร้อย
เว้นเว้นเว้น
เชฟเข้าดิสก่อนไอ้เข้าดิสที่ส่งมาให้หน่อยดิเชฟ
ฮะ
เข้าดิสที่ส่งมาให้หน่อยดิ
เข้าดิสที่ส่งมาให้คือยังไงวะ
ไอ้หมีอะหมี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 อะที่ส่งมาให้พี่อะ
เรียบร้อย เอาจริงๆแม่งแนวนี้มันก็แบบ มันก็สะบัดอะนะ ได้สะบัดอะ
เอ๊ะใส่สามร้อยนะ
ออกตีเอาแม่งนี้บอกนะ เริ่มไม่ได้บวกกับใครแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูได้ออกแล้วล่ะ มา
เอาพี่ออกตีไหมพี่
มันไม่มีใครบวกน้อง
ไม่ได้เตะ
โอ้ยไม่ไหวนะพี่ถ้าพี่ออกตีพี่อยู่กับพี่เคฟ
เคฟไอ้เคฟ
ออกตีทำไมอ่ะ
ออกกันหมดเลยใครจะเล่นอ่ะ ไอ้เคฟ
ไป
เคฟ
ออกกันหมดแล้วใครจะเล่นแล้วกูจะอัดคลิปยังไงอะเฮ้ย
เนี่ยเหี้ย
เอา มาดิโจทย์ มึงเอากูไม่ละโจทย์เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้พวกเฮียนี่รอแป๊บนึงดิ
วอนหาที่ตายนะ
ขอวัดกับมันก่อน
คือพกอะไรวะโคตรแรง
ไอ้เนี่ยส่งส่งตัว
กูไล่ทุกเม็ดกูไล่ทุกเม็ด
เฮ้ย
โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
พกอะไรพี่
พกอาร์พี
พกพา
เฮียเมื่อกี้ผมว่ามันจะตายแล้วนะเว้ย ผมไล่ทุกเม็ดอะ
ดีใจด้วยพันนี้ไม่ตาย
ไปก่อนเลยนี่
หาคนหนึ่งหนึ่งแล้วนี่
ไปเด้อ ไปไปเด้อ
คนไม่ไหวหรอกไอ้เนี่ยจะไปคนนะเอ้ยไอ้ซีซีตีไอ้นี่ไปดิ
ครับเล่นผม
ไปไหนละ
ไปมีตีมั้งครับตีเปล่า
แต่ได้สองคน
ยิงแม่งไอ้สัส
ตีเปล่าอ่ะพกอ่ะ
มึงมาดิ
ไปพี่มอ
เอาหัวไปดิ
ไปดิเอาไม่เลยเราเล่นมันบวกกัน
รอเอากูที่หลังอ่ะ
หาตีเปล่า
มาดิไหวกูปะ
ไหวตีก็เพื่อน
เอ้ยมึงจะเข้าออกเข้าออกหาแม่มึงกะหรี่
ไหวกูปะ
สอง
โอ้
ไอ้พกพกเพื่อนขึ้นเลยพก
ไป กูไม่ตีแล้วต้องนัวแล้วจังหวะเนี้ย เอาไอ้เชี่ยนี่ก่อน มากูมามึงอะ ไปไหนวะ เราต้องไปตามเอาไอ้ดำก่อนนะเว้ยทุกคนไม่งั้นไม่ไหว
หัวเข้าไม่ได้เนี่ย
โดนเกลียน
มาดิได้เปรียบยังได้เปรียบไล่กูยัง
สามร้อยครับ หัวสามร้อยหาแรกมีดหรือ
โอ้โหไอ้เหี้ย พ่อมึงตายพ่อมึงบอก พ่อมึงบอก
หัวสามร้อยหาแรกมีดหรือปืนครับ
พ่อมึงบอก
มาครับมาครับมีมีปืนมีมีดครับ
โอ้ย โอ้เยอะเกินไอ้เหี้ย
หาแรกหัวเล่นปืน
พ่อมึงบอก
หาแรกมีดหรือปืนครับ หัวหาแรกมีดหรือปืนครับเพชรหนึ่งเพชร
มีครับมี
เดี๋ยวกูหลอกไอ้เหี้ยร่างปั่นเป็นเด็กเลยเหี้ยเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวกูหลอกปั่นตัวนี้เดี๋ยวกูหลอกจ้าง
ฮัลโหลครับผ่าผ่าซื้อสามร้อยครับผ่าซื้อสามร้อยครับ
หาคนที่ไม่สามร้อยนี่ไม่อยากโดนเลยเฮียเนี่ย
หาตี้ครับหาตี้
ผ่าซื้อสามร้อยครับผ่าซื้อสามร้อยครับ มีใครขายสามร้อยไหมครับ
ตัวมีใครตีผมอ่ะ
เอ้ยมีใครจ่ายสามร้อยป่ะครับ
มีใครตีผมป่ะครับ
เอ้ยมีใครจ่ายสามร้อยไหมครับ
ไอ้สัตว์มันจะฟัดกูวะเอาวะ
โทษที
มามาเดี๋ยวขายให้เดี๋ยวขายให้มามา
เท่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ ถามมาเท่าไหร่สัตว์
รับเซ็ตละเท่าไหร่อ่ะพี่
มันแอคอะไรวะนะ
พี่พี่หัวตัวปืนเท่าไหร่เบ๊ะ แดะ แดะ
ไม่รู้ว่า
ไหนอ่ะ
อ่าเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ ฮะ
ผมมีหัวสตาร์มาเซก
เฮ้ยมีตัวตนปะเนี่ย
อะไรครับผมผมรับมาเจ็ดสิบครับผมรับมาเจ็ดสิบครับหัวตัวปืนมีดอ่ะ
เอายัง จะบวกได้หรือยังมาดิ
รับด้วยในของครับรับด้วยในของครับ
รับซื้อของครับรับซื้อของครับไม่ยาจกครับ
เจ็ดเจ็ดมาเจ็ดครับกลับครับ
เจ็บไม่แหงเหมือนจะเสียงแหบควาย
เจ็ดมาเจ็ดกลับครับ
เฮ้ยตีกูไปไหนหมดวะแม่บิ๊กหมดเลยเหรอ
โอ้
ที่ที่ผมได้ด้วยได้ปะฮัลโหล
แต่ตีเหลือแค่สองคนน่ะคิดดู
อีฟก่อนเฮ้ยอีฟก่อนเฮ้ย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 
โอ้ตก หวายไล่เหรอ โอ้ยตกไอ้เหี้ย
โอ้โหใจเย็น ที่ผมด้วยได้ปะล่ะพี่
คนเดียว
โอ้โหพี่ด้วยดิ
โอ้ย แต่กูลูก
คือยาก่อนทุกคน
โอ้ใจ
จะมด ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยบวกแค่เซตเดียวเนี่ยมันยากขนาดนั้นเลยหรือไงวะ
ลูกพี่ใจเย็นขอของหน่อยได้เปล่า
โอ้โอ้ยติด ป่วยเซตเดียวยิงกันกด เอาดิ เจ็บ โอ้ยจะตายอยู่แล้ว
หาหัวตัวปืนตายครับหาหัวตัวปืนตาย
โอ้กระตุก
กระตุก
ไอ้เหี้ย
กระตุกจริงๆกูกระตุก
เฮ้ยเหี้ยมีเหี้ยเนี่ย
ทานอดทานอดทานอด
แตก ไข่วะกูตี
ไว้ตายหา
กูเอาลูกบางเพื่อนนี่เพื่อเหี้ยเลย
หาหัวตัวปืนตายครับ
บางพี่อย่างโง่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาดิ โอ้
โอ้ยเหี้ยคนกระตุกเลย
มาดิ
แล้วยังแรกกระแตก
หาหัวตัวปืนตายครับ
เก็บของออกไปไกลก่อนวันนี้
เอาไปได้ไปได้เอาไปได้ไปได้
โอ้ยโอ้ย
หาหัวตัวปืนตายครับ
เออเอ็นสัจ
โอ้ย
ของกูมีเยอะกู
สามร้อยเซตเดียวไอ้น้องโอ้ย
มาแตกกันรัวๆ
เซิร์ฟดีมีคุณภาพ
โอ้ยจะ
โจซีนะครับโหลดมาเล่นก็ได้นะครับ
โอ้ยโอ้
เพื่อนเอาของเฮ้ย
กูเหนื่อยไหมเฮียยิงมันไม่ตายสักทีอ่ะนานเหมือนกันนะเว้ย
หลวงพี่ตัวดำตัวดำตัวดำ
อ๋อเฮ้ยไอ้เฮียนี่
มีมีตัวมีตัวไหมมีตัวให้ผมยืมไหมผมจะขึ้นช่วยอ่ะ
เออให้ก็ได้อะมาอันนึงอะกูเชื่อใจมึงงั้นอะไม่บีบกูนะ
เฮียเฮียหารับสามร้อยราคา
ไอ้ แบงค์อีก
ราคาพ่องตาย
ไปน้องชายลุย
รอพ่อ
พี่เอาปืนจากเพื่อนอยู่
รอแม่มึงตาย
เฮ้ยมึงบิดกูป่ะวะไม่น่าบิดนะต้องช่วยกูนะ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบใครก็ได้อะกูอะพูดเล่นในเคป
ไปเวโหดซะละ
มีมีมีปืนไฟหาแรกหัวครับ
เฮ้ยผมยิงไม่ค่อยโดนเลยเว้ยทุกคน
ไฟหาแลกหัว
อันหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบครับอันหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ
ปืนไฟหาแลกหัว
อันหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบครับมีร้อยห้าสิบขายห้าบาทไอ้เหี้ย
นะ
ขายไม่ออกไอ้เหี้ย
มาดิมาดิตี้
โอ้ยพวกเฮียนี่อีกแล้ว
ขอมีดนะขอมีดนะ
โอ้กูจะตาย
ไม่ออกไอ้เหี้ยเซิร์ฟอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมึงไล่อะไรขนาดนั้นเฮ้ย
เล่นห้าเล่นร้อยห้าสิบ
โอ้ยน้อง
เอาไปรวมสามร้อยได้เลยเล่นร้อยร้อยห้าสิบหาตี้เล่นร้อยห้าสิบหาตี้มันจะดอนยิงกันน้ำเหี้ยอะไรฮะร้อยห้าสิบหาตี้
เอามันดิเจ็บโอ้ทีมงานกูมันโอ้โหมุม
เปิดตี้กูเล่นหน่อยเลย
เอ้ยมึงเต้แม็กสามร้อยตัวน่ะ
ดูตี้กูเล่นเถอะวะ
โอ้ยมาดิเอาดิสวนมันจะตายเร็วตายอือเฮ้ยขาดอะไรขาดอะไรเอาของมา
พี่ได้ได้ตัวปะขอตัวดิผมได้เล่นอ่ะผมมุด
แม็กเลยเฮียไม่แต่
ได้ปะ
อ๋อไม่ให้
ไปดิเนี่ยเนี่ย
กูให้เพื่อนมึงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยกูให้เพื่อนมึงไปแล้ว
ขอตัวได้ป่ะขอตัวได้ป่ะผมได้หัวเนี่ยผมได้หัวเนี่ย
กูได้ทั้งของกูเป็นคนยิงได้นะเว้ยน้องไอ้เหี้ยมึงได้ปืนไปนั่นน่ะไอ้เหี้ยมึงยังจะเอากูอีก ไอ้นี่คือโอ้ย ยิงกูก็เป็น ก็เป็นคนยิง
มีสี่สิบวอ
โอ้โหเย็ดแม่ เพิ่งได้กูเพิ่งได้
มีสี่สิบวอหารับของครับ มีสี่สิบวอหารับของครับ
ห่วยเอ้ย
พี่เทอมนี้ไม่มีใครมีของขายเลยเหรอหรือว่าไม่มีคนเติม
มันมีแต่มัน
มีเยอะแยะ
ใช่เหรอ
หารับสามร้อยเซตสี่สิบครับ
ตี้ทำเหมือนตี้กูเอาแต่สามร้อยไม่
มีสามร้อยค่ะ หารับสามร้อยเซตละสี่สิบเอ้ยมีเอ้ยไม่ใช่มีสี่สิบวอหารับของ ห้าสิบก็ได้แต่ว่าไม่เอาเอาสามร้อย
โอ้เลยพี่อ่ะ
มาเดี๋ย
มีร้อยห้าสิบเอ้ย
ไปกูวะ
พี่เอ้ยมีสี่สิบวอหารับของครับมีใครขายปะ
เฮ้ยโก้ปันมันเนาะ
จะร้อยห้า
มีสี่สิบวอ
เออเจ็ดไป เออ
ไหน
ไอโก้มาเอากูยิงได้ไอโก้
มีสี่สิบวอหารับของมีสี่สิบวอรับของ
ขอดิ
ของกู เอามา
ขอบ้างดิผมได้ตัว
โอ้แล้วปืนอ่ะไม่แบ่งอะไรน้อง กูหาช่วยอะไรน้อง
สี่สิบวอรับของ
ป่วยแล้วที่กูแตกไปล่ะเออ
มีสี่สิบวอหารับของครับผม
วัยรุ่นกูมาตี้กันเล่นกับพวกมึงเนี่ยก็ดีแค่ไหนละไอโก้
ไม่มีหา ควายแต่มีคนจน
รอบเมื่อกี้มึงก็ได้ปืนไปแล้วโก้
ที่มึงยิงดิเฮ้ย
กูซัดมันให้คมๆเนี่ยมึงจะมาโกรธกูไม่ได้นะ
มีสี่สิบวอหารับของมีสี่สิบวอรับของเอาสามร้อยแตกเอา
เอาสามร้อยเหรอ
มีเอ้ยเล่นร้อยห้าสิบตีเว้ย
แล้วกูงัดชุดเดียวตายเลย สามร้อยเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วบอกสามร้อย
ช่วยได้ตลอดครับแต่ไม่ช่วยมามาหาตี้ หาตี้เล่นร้อยห้าสิบครับ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่มึน
หญิงนี่เสือกะ
เขาเปิดให้เล่นก็ดีแล้ว
ปืนทองสามร้อย
วัยรุ่น
ไหนไหน
เวทด่าเขากันทำไม
ขายป่ะมีขายป่ะ
อะไรนะพี่มีอะไรนะ
มีทอง หาแล้วหัว
มาเด็
หารับสามร้อยหารับสามร้อยมีสี่สิบบาท
มีทองสามร้อยหาแล้วหัวครับ
มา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 มีมี
ไอ้เหี้ยตอนนี้คนยังไม่เยอะนะผมว่าถ้าคนเยอะแม่งน่าจะมัน
ใครใครแรกอ่ะใครจะแรกอ่ะ
เออพี่มีมีของขายป่ะพี่เอสเอ มีสี่สิบวอลรับของครับมีสี่สิบวอลรับของ
หมดตัวพี่
แล้วไม่เติมเลย
อะ
รับ
สี่สิบวอลรับของอะไรแล้วแล้วกูเล่นไหนปืนกู มีสี่สิบวอลรับของ
เขาอยากซื้อเขาอาจจะอยากซื้อให้มันเป็นราคาตลาดก็ได้วัยรุ่น
สี่สิบวอลรับของมีสี่สิบวอลรับของ
แบบช่วยกันซื้อ
พี่เขาพูดไม่กินนะขายหัวตัวให้กูแล้วกูเล่นปืน
พี่ก็ไปรับปืนต่อดิ
ยาวกูจะเสียตังค์เพิ่มไหมนะ
อย่ามารับสี่สิบสี่สิบรับสามร้อยพี่บ้าเปล่า
อ้าวทำไมมีคนขายห้าสิบเองในในห้องหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออพี่ก็ไปหาห้าสิบเดี๋ยวผม
กูไม่เอาไงกูหาสี่สิบ
ไอ้เหี้ย
ได้ได้
แม่งกดสไตล์กดกดจัดอะ ก็กูหาสี่สิบอ่ะ เออสามร้อยสี่สิบบาทอ่ะ
มาสัตว์ซองมึงกับซองกูบ้าอีสวนดิสวนดิสวนดิ
เฮ้ยมึงเป็นอะไรน้อง
รับของ
ไอ้น้องเฮ้ย
ชนก็ได้ไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
เจ้าซองเหลืองมาวัดไซก้าพี่อะน้อง เออ
เฮียเล่นด้วยดิเฮียผมผมช่วยได้นะ
คนน่าจะ
ตีมาเลย
ไปกันหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปหาหนึ่งหนึ่งแล้วกัน นะ
ตีมาเฮียเลข
ไม่น่ามีอะไรแล้ว